สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่อ่านเล่น AI เล่านะคะ พื้นที่ที่ AI กับความสงสัยใคร่รู้มาเจอกัน เพื่อนำเสนอข้อมูลเชิงลึกสั้นๆ กระชับกระชับค่ะ จากหนังสือดีๆทั่วโลกเลย
ครับผม วันนี้อยู่กับผมสมชาย
และดิฉันสมหญิงค่ะ
เออเคยรู้สึกกันไหมครับว่าแบบชีวิตมันผ่านไปเร็วมากๆเลย
อืม ใช่ค่ะ
เรามัวแต่วิ่งวิ่งวิ่งตามอนาคต หรือบางทีก็จมอยู่กับเรื่องเก่าๆ
ค่ะ
จนลืมไปว่า เฮ้ย ปัจจุบันนี่แหละ คือสิ่งที่เรามีอยู่จริง
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้ให้ลึกขึ้นอีกนิดนะคะ จากบทที่ 8 ชื่อ Cherishing the Moments
ๆ การทนุถนอมช่วงเวลา
ใช่ค่ะ การทนุถนอมช่วงเวลาจากหนังสือ Wabi Sabi Japanese Wisdom for a Perfectly Imperfect Life ของ Beth Kempton ค่ะ
อ๋อ เล่มนี้เกี่ยวกับปรัชญาญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ที่มองความงามในความไม่สมบูรณ์
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็คุณค่าของความไม่จีรังยั่งยืนในชีวิตด้วย
น่าสนใจครับ
ค่ะ ในอีกไม่กี่นาทีนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันถึงสำคัญมากๆ แล้วก็มีวิธีง่าย ๆ อะไรบ้างที่เราจะลองเอาไปฝึกใช้กันได้ในชีวิตประจำวันค่ะ
คือผู้เขียนเขาก็ชี้ประเด็นหนึ่งนะครับ ที่เราเนี่ยเป็นกันบ่อย
อืม ค่ะ
คือเหมือนใจเรามันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่นะ
ค่ะ ลอยไป
เดี๋ยวก็แวบไปอนาคตกังวลวางแผนนู่นนี่นั่น
หรือไม่ก็คิดถึงแต่อดีตใช่ไหมคะ เรื่องที่แบบเสียดาย เรื่องที่โหยหา
ใช่เลยครับ และผลก็คือ เราพลาดชีวิตจริง
อืม ชีวิตที่เกิดขึ้นตอนนี้
ๆ ครับ ที่มันเกิดขึ้นณวินาทีนี้เลย ความสุขเล็กๆ น้อยๆที่มันผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป
ใช่ค่ะ โดยที่เราอาจจะแบบไม่ทันได้สังเกต ไม่ทันได้ซาบซึ้งกับมันเลย
ตรงนี้แหละครับที่ปรัชญา Wabi Sabi แล้วก็แนวคิดญี่ปุ่นอันหนึ่งที่แบบทรงพลังมากๆ ชื่ออิจิโกะอิจิเอะ
อิจิโกะอิจิเอะ
ครับคำนี้ถ้าแปลตรงๆก็คือ 1 ครั้ง 1 การพบเจอ
อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นแค่ครั้งนี้ ครั้งเดียวเท่านั้นจริง
โห ฟังดูง่ายๆ แต่ลึกซึ้งจังเลยนะคะ
ๆ ครับ ไม่มีซ้ำ
ค่ะ อิชิโออิเช่นี่เหมือนสอนให้เราตระหนักว่า แม้แต่ช่วงเวลาที่มันดูธรรมดามากๆเลยนะ มันก็พิเศษ มันไม่เหมือนเดิม แล้วมันก็จะไม่กลับมาอีกแล้ว
ใช่ครับ
ทำให้ทุกวินาทีเนี่ยมันมีค่ามากๆ ควรค่าแก่การที่เราจะใส่ใจแล้วก็ดื่มด่ำกับมันเต็มที่
เหมือนเราดูดอกไม้ไฟสวยๆแต่ก็รู้ว่าเดี๋ยวมันก็หายไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ซึ่งในแนวคิดเนี้ยมันก็ไปสอดคล้องกับอีกหลักการหนึ่งคือมุโจ
มุโจ
ครับ หรือความไม่เที่ยง ความไม่จีรังนั่นเอง
อ๋อ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ใช่ครับ ไม่มีอะไรอยู่ถาวร การที่เราเข้าใจว่าเออทุกอย่างมันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปเนี่ย มันยิ่งทำให้เราเห็นคุณค่าของตอนเนี้ยมากขึ้นไปอีก
จริงค่ะ เพราะรู้ว่าเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
ผู้เขียนเขามีเปรียบเทียบไว้น่ารักมากเลยค่ะ ลองนึกถึงเกล็ดหิมะที่ตกลงมาบนมือเราสิคะ
อืม
มันก็สวยในแบบของมันเนอะ สมบูรณ์ในความไม่สมบูรณ์ แล้วแป๊บเดียวมันก็ละลายหายไป
ครับผม
เราไม่ได้เศร้านะที่มันหายไป แต่เรายิ้มให้กับความงามที่เราได้เห็น ได้สัมผัสแค่แวบเดียวนั้น
เข้าใจเลย ชีวิตก็คล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ ชีวิตก็เหมือนกัน การยอมรับความไม่เที่ยงเนี่ยทำให้เราชื่นชมสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ได้มากขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูดีมาก ๆ เลยครับ แต่ว่าในชีวิตจริงที่มันเร่งรีบวุ่นวายเนี่ย เราจะเอาแนวคิดพวกนี้มาปรับใช้จริง ๆ ได้ยังไงบ้างครับ
ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ผู้เขียนเขาแนะนำวิธีง่าย ๆ ไว้หลายอย่าง อย่างแรกเลยก็คือหยุดพักอย่างมีสติ
หยุดพักอย่างมีสติ
ค่ะ แค่ลองหาจังหวะสั้นๆ ระหว่างวัน อาจจะแค่ไม่กี่วินาทีก็ได้ หยุดทำสิ่งที่กำลังทำอยู่ แล้วลองใช้สติรับรู้สิ่งรอบตัวจริงๆณตอนนั้น เช่นเสียงแอร์ที่ดังอยู่
อืม
หรือความรู้สึกที่เท้ายืนอยู่บนพื้น หรือแค่แสงแดดที่ส่องเข้ามาทางหน้าต่าง
เหมือนกดปุ่มพอสให้ชีวิตแป๊บหนึ่ง ดึงสติตัวเองกลับมาสู่ปัจจุบัน
ใช่เลยค่ะ ง่ายๆ แต่สำคัญมากนะคะทำทีละอย่าง อันเนี้ยท้าทายหน่อยนะในยุคนี้
ใช่ค่ะ อาจจะท้าทายหน่อยในยุคที่เราชอบทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน
แต่ลองดูค่ะ เช่น ตอนทานข้าวก็คือทานข้าวอย่างเดียว
ไม่ดูจอไม่เล่นมือถือ
ค่ะ หรือตอนคุยกับใครก็ตั้งใจฟังเขาจริง ๆ ไม่คิดเรื่องอื่นด้วย
การทำทีละอย่างมันช่วยให้เราจดจ่อแล้วก็รับรู้ประสบการณ์นั้นได้เต็มอิ่มขึ้นจริง ๆ นะครับ
ถูกต้องค่ะ ส่วนวิธีสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือใช้ประสาทสัมผัส
ใช้ประสาทสัมผัส
ค่ะ ลองดื่มด่ำกับโลกรอบตัวเราผ่านตา หู จมูก ลิ้น กายให้มากขึ้น
เช่นยังไงครับ
ก็เช่น ลองสังเกตกลิ่นหอมๆของกาแฟตอนเช้าจริง ๆ จังๆ
อือหือ
หรือฟังเพลงที่ชอบแบบตั้งใจฟังรายละเอียด หรือรู้สึกถึงเนื้อผ้าของเสื้อที่เราใส่
หรือแม้แต่รสชาติอาหารแต่ละคำที่เราทานเข้าไป
ใช่เลยค่ะ ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่อะไรเลยนะคะ
ครับ
เป็นการกลับมาซาบซึ้งกับสิ่งธรรมดาธรรมดารอบตัวเรานี่แหละ ความอบอุ่นของแสงแดด เสียงหัวเราะของคนใกล้ตัว
สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามักมองข้ามไป
ใช่ค่ะ นี่แหละคือเนื้อแท้ของชีวิตที่เรามักจะพลาดไป งั้นสรุปสั้นๆนะคะ หัวใจสำคัญจากบทนี้ในหนังสือ Wabi Sabi ก็คือ การปลุกให้เราตื่นขึ้นมาเห็นคุณค่าอันมหาศาลของปัจจุบันขณะ
ครับผม
ยอมรับความไม่เที่ยงแท้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และฝึกฝนที่จะชื่นชมซาบซึ้งกับทุกๆ ช่วงเวลาที่ไม่หวนคืนมาอีกแล้ว ผ่านมุมมองอย่างอิชิโกอิเชแล้วก็มูโจเนี่ยแหละค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามอ่านเล่น AI เล่านะครับ หวังว่าข้อมูลเชิงลึกในวันนี้จะจุดประกายอะไรใหม่ๆ ที่น่าสนใจให้กับผู้ฟังนะครับ
ค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ถ้ามีหนังสือเล่มไหนที่อยากให้เราหยิบมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ
ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ